ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเผยไต กว่าพวกเขาจะขนย้ายทองคำมากขนาดนี้ได้หมดก็เสียเวลาไปไม่น้อย เดิมทีพวกเขาก็คิดจากไปทันทีแต่เซี่ยเฉียวหันไปมองหลุมนั้นแล้วก็ครุ่นคิดเล็กน้อย ก่อนจะลงแรงไปอีกรอบเพื่อยกหีบที่ว่างเปล่านั้นขึ้นมา พอมองดูอีกครั้งที่ก้นหลุมกลับพบว่ามีหีบอีกใบ ลาภลอยคราวนี้มาได้ยิ่งใหญ่ไปหน่อยนะ เซี่ยซีที่คิดว่าตนเองทำงานเสร็จแล้วกลับนึกไม่ถึงว่าจะมีหีบอีกใบเวลานี้นางจึงตกใจจนไม่กล้าขยับแล้ว พี่หญิงใหญ่เงินมากเกินไปแล้วข้าไม่กล้าเอาไป หากหีบข้างล่างนั่นก็เป็นทองคำอีกรถม้าพังไปจะทำอย่างไรเล่า เจ้าจะตื่นตระหนกอะไร มันก็แค่หีบพังๆเท่านั้นเซี่ยเฉียวขบฟันสีหน้าของนางลึกล้ำขุด เซี่ยเฉียวเป็นหลักยึดของนางหากพี่หญิงใหญ่ไม่ตื่นตระหนก นางก็สามารถที่จะควบคุมความตื่นเต้นและความหวาดกลัวของตัวเองได้ หีบใบที่สองได้รับการทำความสะอาดเอาดินรอบๆออกไปอย่างดีแล้ว ซึ่งไม่นับว่ายุ่งยากมาก พอพวกเขาเปิดหีบออกดูครั้งนี้ก็พบว่ามันไม่ใช่ทองคำแต่ก็เป็นของมีค่าจำนวนหนึ่ง ไข่มุกหินโมราจี้หยกอัญมณีและเครื่องทองต่างๆ ที่ประณีตและซับซ้อน หีบใบนี้ไม่ได้หนักเท่าใบก่อนแต่ก็ไม่ได้เบา โชคดีที่ข้างล่างไม่ได้มีหีบใบอื่นอีกแล้ว กว่าพวกเขาจะจัดการลำเลียงของดีในหีบทั้งสองใบขึ้นรถม้าจนหมดก็เป็นเวลาเย็นย่ำแล้ว รถม้าบรรทุกของหนักมากเกินไปจนกลัวว่าคันรถจะรับน้ำหนักไม่ไหวและจะทำให้ม้าเหนื่อยเกินไป ดังนั้นเซี่ยเฉียวและเซี่ยซีจึงต้องลงจากรถม้าแล้วเดินไป พวกนางจึงต้องเดินเข้าเมืองไปทีละก้าวๆเช่นนี้ มือของเซี่ยซียังคงสั่นเทา นางมองซ้ายมองขวาเหมือนพวกโจรที่กำลังร้อนตัว พี่หญิงใหญ่ใครเป็นคนฝังของไว้ตั้งมากมายขนาดนี้กันนะ พวกเรามาขุดเอาไปแบบนี้จะมีคนมาตามหาหรือเปล่า แล้วหากตามมาเจอพวกเราละจะทำอย่างไรหรือว่าว่าเซี่ยซีไม่สบายใจเลย ถึงอย่างไรมันก็เป็นลาภลอยเซี่ยซีจะตื่นตระหนกขนาดนี้ก็ไม่แปลก เซี่ยเฉียวกลัวว่านางจะมัวแต่คิดเรื่องนี้จนส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจ นางจึงได้เอ่ยอย่างอดทนของพวกนี้เป็นรางวัลตอบแทนก่อนหน้านี้ข้าทำอะไรบางอย่างให้คนอื่น ซึ่งนับได้ว่าเป็นการช่วยชีวิตคนไว้ไม่น้อยอีกฝ่ายจึงบอกชี้สถานที่นี้ให้ข้าเพื่อเป็นการตอบแทน เจ้าวางใจได้เงินทองพวกนี้ไม่มีเจ้าของหรอก พวกเราเอาไปได้ เงินทองพวกนี้ถูกฝังเอาไว้หลายปีแล้วเซี่ยเฉียวเองก็คำนวณแล้วว่าของพวกนี้ไม่เป็นปัญหาอะไร เซี่ยซียังคงเชื่อในตัวเซี่ยเฉียวพี่หญิงใหญ่ของนางมาก พอนางได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าอย่างระมัดระวัง ที่พี่หญิงใหญ่ไม่อยู่บ้านก่อนหน้านี้คือท่านไปช่วยทำงานให้คนอื่นหรือ แต่สุขภาพร่างกายของท่านไม่ดีท่านพ่อและพี่ชายใหญ่ก็บอกแล้วว่าไม่ให้ท่านวุ่นวายไปโน่นมานี่ จะต้องบำรุงร่างกายให้ดีเซี่ยซีเอ่ยอีก พอนางเผลอก็เผยไตไปเสียแล้ว เซี่ยซีห่วงใยนางขนาดนี้สายตาที่ใช้มองนางก็ใสสะอาดเสียจนนางใจร้ายไม่ลง เจ้าจะบอกเรื่องนี้ให้พี่ชายใหญ่รู้ไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นเงินของพวกเราจะถูกเขาแย่งไปหมดได้เซี่ยเฉียวกำกำกับนาง ตอนนี้สุขภาพร่างกายของนางดีขึ้นมา อันที่จริงหากนางบอกพี่ชายใหญ่ว่านางคือโม่ชูเซิงก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้ว ต่อให้พี่ชายใหญ่ของนางจะดุแค่ไหน แต่เขาก็หวังว่านางจะอยู่ดีมีสุข ตอนนี้นางพิสูจน์ได้แล้วว่าการออกไปจับวิญญาณสามารถช่วยนางบำรุงร่างกายได้ เขาจะต้องไม่คัดค้านแน่นอน แต่ปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือ นางโกหกพี่ชายใหญ่มานานเกินไป อีกอย่างตอนที่พี่ชายใหญ่อยู่ต่อหน้านางในตัวตนของโม่ชูเซิงเขาก็สุภาพและให้ความเคารพมากเป็นพิเศษ ถ้าหากเขารู้ว่านางจงใจหลอกเขาเขาจะไม่เด็ดหัวนางออกหรือ เซี่ยเฉียวแอบกลัวเล็กน้อย ถ้าหากพี่ชายใหญ่ไม่รู้จักโม่ชูเซิงก็ดีสิ พี่หญิงใหญ่สุขภาพร่างกายของท่านไม่เป็นไรแล้วจริงๆหรือเซี่ยซียังไม่ลดละ แน่นอนเจ้าดูสิวันนี้ข้าออกมากับเจ้าทั้งขุดหลุมทั้งขนย้ายทองคำ พวกเราเดินทางเป็นระยะทางไกลกันขนาดนี้แต่สีหน้าข้าแทบไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ดูแข็งแรงดีใช่ไหมเล่า อันที่จริงเซี่ยเฉียวก็รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองนางจึงพยายามยืดหลังตรงขึ้นมาทันที ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสองไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า เซี่ยซีเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เมื่อนางคิดว่าท่าทางของพี่หญิงใหญ่ก็ไม่เลวจริงๆก็น่าจะไม่เป็นอะไร หากเทียบกับพี่ชายใหญ่แล้วนางเชื่อพี่หญิงใหญ่มากกว่า ดังนั้นตอนนี้นางจึงยอมเชื่อฟังแต่โดยดี และจะไม่พูดเรื่องของพี่หญิงใหญ่กับใครแน่นอน ยามค่ำทั้งสองก็กลับมาถึงเมืองหลวง การที่พวกนางเดินเท้าเข้าเมืองโดยไม่นั่งรถม้าก็ออกจะแปลกเล็กน้อย เนื่องจากนางสองคนแต่งตัวเหมือนคุณหนูตระกูลใหญ่ ทหารยามที่เฝ้าอยู่ที่ประตูเมืองจึงไม่ได้ตรวจสอบอะไรมาก เพียงถามอะไรสองสามคำเท่านั้น และหลังจากที่พวกนางเดินเข้าเมืองไปแล้วไม่นานนักก็มีใครคนหนึ่งมาขวางทางไว้ แม่นางเซี่ยเมิ่งจีฟังเองก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะเจอว่าที่พระชายารัชทายาทที่ตรงนี้ เซี่ยเฉียวมีความจำดี นางนึกออกว่าเขาเป็นหลานชายของพระสนมเมิ่ง ตอนที่อยู่ที่สำนักศึกษาหลวงเขายังสร้างเรื่องไม่น้อยเป็นผู้ชายเสเพลคนหนึ่ง คุณชายเมิ่งมีเรื่องอะไรหรือเซี่ยเฉียวถามตรงๆใบหน้าของนางก็ไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรออกไป เมิงจี้ฟังสะอึกไปทันที จะมีเรื่องอะไร เขาก็แค่ไม่เห็นหญิงสาวผู้นี้นานแล้ว ตอนนี้บังเอิญได้พบก็รู้สึกโหยหาจึงเข้ามาทักทายเท่านั้น เดิมทีเขาคิดว่าอีกฝ่ายจะยิ้มแย้มให้เขาบ้าง แต่ไม่คิดว่าเซียวเฉียวจะเย็นชาและทำตัวเหมือนกับว่าเขาติดหนี้นางอย่างนั้น หากไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับแม่นางเซี่ยได้หรือ เมิ่งจีฟังพูดพลางมองสำรวจเซี่ยเฉียว ไม่พบกันนานเซี่ยเฉียวยิ่งดูดีขึ้นไปอีก ต้องบอกว่าเซี่ยเฉียวเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในบรรดาผู้หญิงที่เขาเคยพบเห็นมาทั้งหมด นอกจากนี้นางก็ยังเรียนเก่งด้วย เพียงแต่น่าเสียดายที่คนอย่างนี้ถูกรัชทายาทจับจองไปเสียแล้ว อย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้เซี่ยเฉียวไม่ได้มีความประทับใจที่ดีกับเมิ่งจีฟังเท่าไหร่นัก คนผู้นี้เกิดมามีอันจะกินดื้อรั้นเล็กน้อยไม่ใช่คนประเภทเดียวกันกับนาง ผู้คนที่นางชื่นชมไม่ว่าชายหรือหญิงล้วนแต่เป็นพวกติดดินและจิตใจมั่นคง ต่อให้เป็นเหมือนพี่ชายใหญ่ของนางก็ตามแม้ว่าเขาจะดูร้ายไม่มีเหตุผล แต่เขาก็ไม่ได้เหลวไหลไร้สาระในเรื่องที่สำคัญสำคัญ เมิ่งจีฟังเป็นพวกที่เหลวไหลไร้สาระแม้แต่กับเรื่องสำคัญ เห็นได้ชัดว่าองค์ชายสี่ไม่มีความทะเยอทะยานและพระสนมเมิ่งกุ้ยเฟยเองก็เป็นคนใจกว้าง แต่ตระกูลเมิ่งก็ยังคงฝันถึงบางสิ่งที่ไม่ควรฝันเมิ่งจีฟังผู้นี้ก็ไม่ค่อยจะให้ความเคารพต่อรัชทายาทเท่าใดนัก นางไม่ชอบคนที่มีใจคดเคี้ยวและสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง พอเมิ่งจีฟังได้ยินที่เซี่ยเฉียวพูด ความนับถือตนเองของเขาก็ได้รับความกระทบกระเทือนเล็กน้อย หลายเดือนมานี้เขาเองก็ถามไถ่เรื่องของตระกูลเซี่ยอยู่ตลอดทั้งออกหน้าและไม่ออกหน้า และได้รู้ว่าแม่นางเซี่ยผู้นี้ดูเหมือนว่าจะสุขภาพไม่ค่อยดีนัก จะต้องไปพักผ่อนบำรุงร่างกายที่หมู่บ้านในชนบทไม่โผล่หน้าโผล่ตามมาเลย เขาอดเป็นห่วงนางไม่ได้พอนึกว่าหากหญิงสาวผู้นี้อาจจะตายไปทั้งอย่างนั้นก็ช่างน่าเสียดายจริงๆวันนี้เขาเห็นนางแต่ไกลก็รู้สึกดีใจรีบเข้ามาหานาง แต่กลับได้รับการปฏิบัติตอบอย่างเย็นชาโดยไม่มีความเกรงใจแม้แต่น้อย เขาไม่สบอารมณ์และเอ่ยขึ้นโดนสัญชาตญาณทันทีแม่นางมีรถม้าไม่นั่ง แต่กลับเดินเท้าเข้าเมืองอย่างนี้หรือว่าบนรถม้าซ่อนอะไรที่ให้คนอื่นรู้เห็นไม่ได้เอาไว้ เขาพูดจบแล้วก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่เขาก็พูดมันออกไปแล้วสายเกินไปที่จะเก็บกลับมา และเพราะศักดิ์ศรีหน้าตาของตนเองเขาจึงยังรักษาท่าทางเย่อหยิ่งนั้นไว้และมองนางอย่างเย็นชา เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วเล็กน้อยเกี่ยวอะไรกับเจ้า จะไม่เกี่ยวได้อย่างไรน้ำเสียงของเมิ่งจีฟังดูรีบร้อนอยู่บ้าง หรือว่าแม่นางเซี่ยถูกบีบบังคับคุกคามที่นอกเมืองบนรถม้ามีคนร้ายอะไรอยู่หรือเปล่า ข้าดูดู แล้วม้าตัวนี้เดินเงอะเงอะงะข้างไม่ดูไม่เหมือนรถม้าว่างเปล่า เขาพูดจบก็หันไปมองเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ตรงประตูเมืองพวกเจ้าทำงานกันหรือเปล่า มีคนน่าสงสัยก็ไม่รู้จักตรวจสอบสักหน่อยหากมีคนร้ายแฝงตัวเข้ามาในเมืองทำร้ายชาวบ้าน ข้าจะดูสิว่าพวกเจ้าจะอธิบายตนเองอย่างไร เซี่ยซีขึงตาใส่เมิ่งจีฟังราวกับว่าคนผู้นี้แย่งทองคำของนางไปกระนั้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสามของดีเต็มคันรถ สายตาของเซี่ยซีดื้อดึงและขุ่นเคืองสีหน้าที่นางมองเมิ่งจีฟังก็เต็มไปด้วยความร้อนแรง มองอะไรข้าก็แค่เป็นห่วงความปลอดภัยของพวกเจ้าถ้าหากจะขอบคุณก็ไม่ต้องหรอก เมิ่งจีฟังแค่นเสียงเหยาะเล็กน้อยเขาเอ่ยพลางยืดอกเชิดหน้า เซี่ยเฉียวเองก็อ่อนใจคุณชายเมิ่งผู้นี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรทำตัวไม่รู้จักโตเป็นเด็กน้อยมาก พอเขาพูดอย่างนั้นทหารเหล่านี้จะไม่ตรวจสอบก็ไม่ได้ พวกเขาคอยเฝ้าประตูเมืองการตรวจสอบรถและคนที่ผ่านไปมาก็เป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว เมื่อครู่พวกเขาปล่อยให้แม่นางทั้งสองไปโดยไม่ตรวจสอบ เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายจะต้องร่ำรวยหรือมีสถานะสูงส่งจึงไม่ควรที่จะล่วงเกิน แต่เมื่อคุณชายเมิ่งทักท้วงขึ้นมาในตอนนี้ พวกเขาจะไม่อาจหลับตาข้างหนึ่งปล่อยพวกนางไปได้แล้ว ข้างกายเมิ่งจีฟังยังมีเพื่อนฝูงคนอื่นอีกจำนวนหนึ่ง เขาเป็นเช่นนี้มาตลอดคือมักจะต้องมีคนมากมายห้อมล้อมไปไหนมาไหนด้วยเสมอ แม่นางทั้งสองล่วงเกินแล้ว พอจะเปิดม่านให้พวกเราตรวจสอบได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ทหารสุภาพเกรงใจมาก เซี่ยเฉียวพยักหน้าได้สิ เซี่ยเฉียวตอบรับอย่างผ่อนคลายเจ้าหน้าที่ทหารที่คอยตรวจสอบที่ประตูเมืองก็โล่งอก เมิ่งจีฟังดูอึดอัดเล็กน้อยแต่ปากของเขาก็ยังไม่ยอมหยุด อากาศหนาวเย็นอย่างนี้แม่นางเซี่ยไม่ควรจะพาน้องสาวตะลอนไปทั่ว อีกไม่นานก็จะถึงวันแต่งงานของเจ้ากับรัชทายาทแล้วถ้าหากเจ้าอยู่ไม่ถึงตอนนั้น พระชายารัชทายาทก็คงต้องเปลี่ยนตัวเป็นคนอื่นแล้ว เซี่ยเฉียวเงยหน้าขึ้นทันทีพลางกวาดตามองเขาก่อนจะยิ้มเยาะ คุณชายเมิ่งข้าว่าเจ้าเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าข้าว่าสีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีนัก น่าจะมีเคราะห์ เมิ่งจีฟังได้ยินที่นางพูดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือประหลาดใจ คนในสำนักศึกษาหลวงต่างก็รู้กันว่าเซี่ยเฉียวมาจากวัดเต๋านางมักจะพูดอะไรแปลกๆลึกลับอยู่เสมอ มีเคราะห์แม่นางเซี่ยพูดเช่นนี้เพื่อเอาอกเอาใจรัชทายาทสินะ ข้าเองก็รู้ว่ารัชทายาทมีศิษย์พี่ที่เป็นนักพรตอยู่คนหนึ่งนักพรตปีศาจผู้นั้นไม่ใช่เก่งกาจธรรมดาธรรมดานางถึงกับทำให้รัชทายาทหลงจนหัวปักหัวปั๊มได้พอเจ้าแต่งเข้าไปแล้ว ถ้าหากเจ้าพยายามทำตัวอย่างที่รัชทายาทชอบก็อาจจะทำให้รัชทายาทหันมามองเจ้าได้บ้างสินะเมิ่งจีฟังเอ่ยอีก เขาพูดจบแล้วก็คาดหวังว่าจะได้เห็นสีหน้าตอบสนองของเซี่ยเฉียวบ้าง เซี่ยเฉียวอย่าได้เป็นคนโง่ ทั้งๆที่นางก็รู้ว่ารัชทายาทและนักพรตปีศาจนั่นไม่มีความชัดเจน แต่ก็ยังตั้งใจที่จะเข้าไปพัวพันต่อไปเมื่อนางแต่งเข้าไปแล้วไม่ได้รับความโปรดปราน สุขภาพร่างกายของนางก็ยังไม่ดีบางทีนางอาจจะตายภายใน สองสาม ปีก็ได้ เซี่ยเฉียวรู้สึกว่าเมิ่งจีฟังสมองมีปัญหา ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างนางในฐานะโม่ชูเซิงและรัชทายาทไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว ใครๆก็รู้ว่าโม่ชูเซิงเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของรัชทายาท การที่รัชทายาทสุภาพและให้ความเคารพศิษย์พี่ใหญ่ก็สมเหตุสมผลแล้วไม่ใช่หรือ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะซุบซิบนินทาเรื่องพวกนี้แล้วด้วย จะมีก็แต่เมิ่งจีฟังที่มีอคติกับรัชทายาทอยู่แล้วนี่แหละที่จงใจหาเรื่องเช่นนี้ และแทบรอไม่ไหวที่จะสาดน้ำเน่าทั้งหมดใส่รัชทายาท ขณะที่เมิ่งจีฟังกำลังพูดอยู่นั้นม่านก็ถูกเปิดขึ้น เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายตรวจตราก็ตกใจทันที พอเมิ่งจีฟังเห็นว่าสีหน้าของคนเหล่านั้นเปลี่ยนไป เขายังนึกว่าบนรถม้าน่าจะมีของอะไรที่น่าละอาย ใจเขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีก่อนจะรีบมองเข้าไป พอเมิ่งจีฟังเห็นเขาก็มึนงงไปหมด เขาเห็นว่าสิ่งที่อยู่บนรถม้ากลับกลายเป็นทองคำและของมีค่าทั้งนั้น ทองคำเหล่านั้นถูกวางกองอย่างไร้ระเบียบราวกับก้อนอิฐที่ไร้ประโยชน์กระนั้น หีบสมบัติถูกปิดผนึกไว้อย่างดีทั้งยังถูกเคลือบด้วยของจำพวกน้ำมันขี้ผึ้งซึ่งทำให้ทรัพย์สินภายในไม่เสียหาย มันดูเก่าแก่เล็กน้อยแต่ก็ยังคงสะดุดตา ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาต่างตกตะลึงกับทองคำมากมายขนาดนี้ หากไม่ใช่เพราะมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่เกรงว่าพวกเขาคงเอื้อมมือไปแย่งมันมาแล้ว หากเอาของทั้งคันรถนี้ไปแลกเป็นอีแปดทองแดงจะต้องได้เท่าไหร่กันนะ ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่มีที่มาไม่ถูกต้อง สีหน้าของพวกเจ้าหน้าที่ทหารต่างแข็งค้างกันไปหมด พวกเขาเอาแต่จ้องมองทองคำพวกนั้นอย่างตกตะลึงไม่อยากละสายตา อย่าว่าแต่พวกเขาเลย แม้แต่เซี่ยเฉียวตอนที่เห็นของเหล่านี้ทีแรก ก็ยังแทบจะรักษามาดของปรมาจารย์เอาไว้ไม่ได้เลย เจ้าออกไปขนทรัพย์สมบัติเมิ่งจีฟังรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไร้สาระเล็กน้อย แม่นางเซี่ยผู้นี้ไปเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ใช่แล้วมีปัญหาอะไรไหมเซี่ยเฉียวไม่ได้รู้สึกสูญเสียความมั่นใจเลยสักนิด นางกลับตอบอย่างตรงไปตรงมา สีหน้าของเมิ่งจีฟังพังทลายไปชั่วขณะเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในอารมณ์แบบไหนกันแน่ แม่นางเซี่ยผู้สง่างามซึ่งเป็นถึงว่าที่พระชายารัชทายาทออกไปข้างนอกกับน้องสาวของนางในวันที่หิมะตกหนัก โดยไม่มีแม้แต่สาวใช้มีเพียงคนขับรถม้าออกไปครู่หนึ่งก็ขนทรัพย์สมบัติกลับมาเต็มคันรถ แล้วนางก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร เขารู้สึกว่าทรัพย์สมบัติพวกนี้มีที่มาไม่ถูกต้อง แม่นางเซี่ยทรัพย์สมบัติพวกนี้ ขณะที่เมิ่งจีฟังยังพูดไม่ทันจบประโยคเซี่ยเฉียวก็เอ่ยขึ้นมาก่อน ข้าได้ถามเจ้าหรือไม่ว่าเงินทองของพวกเจ้าตระกูลเมิ่งได้มาจากไหน เมิ่งจีฟังหน้าเขียวไปหมดแล้ว จากนั้นเขาก็ถามอะไรไม่ออกอีก ขึ้นซื้อว่าทรัพย์สมบัติไม่ควรถูกเปิดเผยเดิมทีทองคำของข้าก็อยู่ดีๆ แต่ตอนนี้คุณชายเมิ่งยืนยันที่จะตรวจสอบมันให้ได้จนทำให้คนมากมายขนาดนี้เห็นสิ่งของบนรถม้า บ้านของข้าก็ยังอยู่ห่างไกลจากประตูเมืองอีกด้วย คงต้องรบกวนทุกท่านไปส่งและรักษาความปลอดภัยให้ทรัพย์สมบัติของข้าด้วยเซี่ยเฉียวเอ่ยช้าๆมีสิทธิ์อะไรเพื่อนของเมิ่งจีฟังที่อยู่ด้านหลังเอ่ยปากปฏิเสธออกมาโดยสัญชาตญาณ เมิ่งจีฟังห้ามเขาไม่ทัน เจ้ารู้หรือไม่ว่าหากพวกเราสองพี่น้องโดนปล้นพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เซี่ยเฉียวเอ่ยถามเนิบช้า เมิ่งจีฟังย่อมเข้าใจเรื่องนี้ดี แม้ว่าคำพูดของเซี่ยเฉียวจะไม่ค่อยน่าฟังแต่มันก็ไม่อาจนับเป็นการกลั่นแกล้งรังแกได้ เป็นไปได้ที่พวกนางสองพี่น้องจะถูกปล้นทรัพย์สินเป็นไปได้ที่พวกนางอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต หากว่าเจ้าสาวของรัชทายาทเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก่อนที่จะถึงวันแต่งงานไม่นาน ตระกูลเมิ่งก็จะต้องเดือดร้อนไปด้วยแน่ เมื่อคนอื่นๆคิดดูให้ดีก็พอที่จะเข้าใจบ้างแล้ว พวกเขาต่างต้องยอมลงให้อย่างช่วยไม่ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเราคุ้มกันพวกเจ้าสองพี่น้องกลับบ้านก็ได้ เมิ่งจีฟังเห็นท่าทางเย่อหยิ่งของเซี่ยเฉียวแล้วก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อย เซี่ยเฉียวเก่งกว่าที่เขาคิดไว้อีกนี่มันกี่ครั้งแล้วที่นางกู้หน้ากลับมาได้เสมอ ด้วยนิสัยนางที่ชอบเอาชนะคนอื่นเช่นนี้เมื่อพบกับรัชทายาทแล้วจะมีจุดจบที่ดีได้อย่างไร ในใจเมิ่งจีฟังไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก ตระกูลที่อยู่เบื้องหลังคุณชายผู้ร่ำรวยมีเกียรติพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ข้างองค์ชายสี่กันทั้งนั้น หากตอนนี้พวกเขามีความสุขที่ต้องมาเดินตามคอยคุ้มกันว่าที่พระชายารัชทายาทสิถึงจะแปลก เซี่ยเฉียวกลับนิ่งมากไม่ไกลจากประตูเมืองมีสถานที่สำหรับเช่ารถม้าอยู่แห่งหนึ่ง นางเช่ารถม้าอีกคัน ส่วนเมิ่งจีฟังและคนอื่นๆก็เลือกม้ากันคนละตัว ทั้งหมดขนาบซ้ายขวาเพื่อคุ้มกันพวกนาง เมื่อพวกเขาไปถึงหน้าบ้านตระกูลเซี่ยบ่าวรับใช้ที่เฝ้าประตูก็ตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อเห็นคนจำนวนมากขนาดนั้น และยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นคุณหนูของตนลงมาจากรถม้า เขารู้สึกว่าพวกคุณหนูใหญ่น่าจะถูกบังคับคุกคามเสียแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นเองเซี่ยผิงกังก็กลับมาจากศาลตัดสินคดีพอดี เมื่อเขาเห็นฉากนี้ก็มีโทสะขึ้นมาทันทีก่อนจะรีบปรีเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรง เขาตะคอกใส่เหมิงจี้ฟังและคนอื่นๆทันทีพวกเจ้าทำอะไรตามน้องสาวข้ามาทำไม น้ำเสียงนั้นดังและรุนแรง ตอนที่เขาไม่โกรธก็น่ากลัวมากพออยู่แล้วพอตอนนี้โกรธขึ้นมาก็เหมือนกับสัตว์ประหลาดไฟลุก ทันทีที่เขาขึงตามองพวกคุณชายทั้งหลายก็พากันก้าวขาไม่ออกเกือบจะเป็นลมไปเลย แม้แต่เมิ่งจีฟังเองก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายอย่างเซี่ยผิงกัง เขาก็ไม่อาจรักษามาดของนายน้อยไว้ได้อีกต่อไป ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ม้าเหล่านั้นกระสับกระส่ายเล็กน้อยแต่โชคดีที่คุณชายพวกนั้นรู้วิธีที่จะควบคุมมัน พวกเขาต่างรีบทำให้ม้าสงบลงทันที เดิมทีพวกเขาคิดว่าแม่นางเซี่ยจะพูดอธิบายอะไรบ้าง แต่นางกลับไม่ได้ทำอย่างนั้น เซี่ยเฉียวหันไปพูดกับแม่นางเซี่ยคนรองและคนขับรถม้าด้วยสีหน้าสงบ พารถม้าเข้าไปที่เรือนของข้าเลย และให้ชุนเอ๋อจัดการเก็บของให้เรียบร้อย พี่ชายใหญ่ของนางมาแล้ว นางต้องรีบเอาทองคำไปซ่อนก่อนเขาจะได้ไม่แย่งมันไป หากนางรีบขนย้ายมันกลับไปที่เรือนก่อนเซี่ยผิงกังเองก็ไม่สามารถที่จะลงมือซึ่งหน้านางได้ พอนางเอาของไปเก็บลงกุญแจไว้ในคลังส่วนตัวแล้ว ต่อให้เซี่ยผิงกังจะไร้เหตุผลแค่ไหนก็คงทำอะไรไม่ได้อีก นางไม่ใช่คนที่จะถูกรังแกได้ง่ายแบบเซี่ยซีอยู่แล้ว นอกจากนี้อีกประเดี๋ยวนางจะอ้างถึงโม่ชูเซิงหากนางบอกว่าของพวกนี้เป็นของนางและโม่ชูเซิงร่วมกัน เซี่ยผิงกังก็คงต้องทำตัวดีๆ ถึงอย่างไรเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของนางนิสัยโจรเป็นอย่างไรนางจะไม่รู้หรือ หากไม่ป้องกันเขาไว้ก่อนแล้วจะให้ป้องกันใครเล่า คนขับม้ารีบฉวยโอกาสนำของเข้าไปทันที เซี่ยผิงกังเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ถึงอย่างไรน้องสาวของเขาก็มักจะใช้ให้ชุนเอ๋อออกไปซื้อของข้างนอกบ่อยๆ อยู่แล้วทุกครั้งนางก็จะต้องลากของเข้าไปข้างในเต็มคันรถ ยกตัวอย่างเช่นพวกผลไม้ตามฤดูกาลที่เอาไว้ทำสุราหากซื้อมาน้อยไปก็จะใช้ไม่พอ ดังนั้นแต่ละครั้งพวกนางก็จะซื้อกลับมาไม่น้อย เมิ่งจีฟังเห็นว่านางไม่พูดอะไรก็เลยทำหน้าด้านพูดออกมาเสียเอง พวกข้าคุ้มกันแม่นางเซี่ยทั้งสองกลับบ้าน เหลวไหล อยู่ในเมืองหลวงใกล้หูใกล้ตาฮ่องเต้อย่างนี้ น้องสาวของข้ายังจะต้องการให้เจ้าคุ้มกันอีกหรือ บอกมาพวกเจ้าข่มขู่น้องสาวของข้าหรือไม่ ข้าว่าพวกเจ้าคงจะเบื่อชีวิตแล้ว ดวงตาทั้งคู่ของเซี่ยผิงกังแดงก่ำด้วยความโกรธ เวลาที่เขาโมโหขึ้นมาแม้แต่เทพเซียนก็เอาไม่อยู่เขาอยากจะฆ่าใครสักคนฆ่ามาจริงๆ สีหน้าเมิ่งจีฟังตื่นตระหนกเล็กน้อย ใต้เท้าเชี่ยลองถามน้องสาวของท่านดูก็รู้แล้ว พวกข้าแค่เห็นว่าบนรถม้ามีของมีค่ามากมายก็กลัวว่านางจะเกิดเรื่อง จึงได้ติดตามมาด้วย ของมีค่าเซี่ยผิงกังแค้นเสียงเหยาะน้องสาวของเขาขี้เหนียวจะตาย ต่อให้นางก็ชอบซื้อของแค่ไหน นางก็จะไม่ซื้อของมีค่ามากมายขนาดนั้นหรอก คิดจะหลอกเขาหรือ เป็นอย่างนั้นจริงๆแม่นางเซี่ยขนทองคำกลับมาจากนอกเมืองตั้งมากมาย มีคนเห็นหลายคนแล้วพวกข้ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยจึงได้ติดตามมาด้วย ด้วยสถานะของนาง พวกข้าจะทำอะไรนางได้เล่า พวกคุณชายทั้งหลายต่างก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมกับพวกเขาเท่าไหร่ เซี่ยเฉียวมีพี่ชายกับเขาแค่คนเดียวแต่เขากลับเป็นคนที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวได้ถึงขนาดนี้ เซี่ยผิงกังดุมากจริงๆจนเขาไม่กล้ายั่วยุใดๆ เซี่ยผิงกังเป็นถึงขุนนางแต่พวกเขาเป็นเหมือนพวกทำผิดกฎหมายที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน เซี่ยผิงกังได้ยินทุกคนประท้วงถึงความไม่เป็นธรรมอย่างนั้น เขาจึงหันไปถามเซี่ยเฉียวทันที ทองคำอะไร อ๋อก็แค่ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพื่อนๆพวกนี้ก็ใจดีกับข้ามาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกเซี่ยเฉียวโกหกหน้าตาย คุณชายทั้งหลายต่างก็อดกรอกตาใส่นางไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร หากนำทองทั้งคันรถนั้นไปแลกเป็นเงินที่ร้านแลกอย่างน้อยๆก็จะต้องใช้เงินประมาณ สองหมื่น ตำลึงใช่ไหมข้างในมีของอื่นๆอีกมาก พวกเขาไม่ใช่พวกที่ไม่รู้จักโลกเสียหน่อยจึงสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ทองคำหยกไข่มุกเพชรพลอยและทองรูปพรรณอื่นๆนั้นจะต้องมีมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น ตำลึงแน่นอน แต่นางกลับพูดเหมือนมันไม่ได้มีค่ามากขนาดนั้น สีหน้าเซี่ยเฉียวไร้เดียงสาที่สุดจนทำให้พวกเขารู้สึกโมโหจริงๆ ที่แม่นางเซี่ยขนมาพวกนั้น มีคุณชายท่านหนึ่งอดเอ่ยปากขึ้นมาไม่ได้แต่เมิ่งจีฟังก็ตัดบทเขาเสียก่อน แม่นางเซี่ยเดินทางออกนอกเมืองยากลำบากแม้การขนของพวกนี้กลับมาจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถึงอย่างไรแม่นางเซี่ยก็เป็นถึงพระชายาของรัชทายาท การออกไปข้างนอกโดยไม่มีสาวใช้ติดตัวไปด้วยสักคนออกจะเป็นการไม่เหมาะสมอยู่บ้าง พวกเราก็ว่างๆไม่มีอะไรทำจึงได้ติดตามมาอย่างนึกสนุกเท่านั้น ตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหก กลับไปเถอะ เซี่ยผิงกังรู้สึกว่าคุณชายพวกนี้น่าจะมีสมองไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นัก พวกเจ้าโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ยังจะรวมตัวกันเล่นสนุกอีก หากพวกเจ้าอยากรู้ว่าน้องสาวของข้าสง่างามอย่างไร ก็ค่อยรอดูวันที่นางแต่งงานออกเรือนจากที่ไกลๆเอาก็แล้วกันเซี่ยผิงกังตะคอกออกมาเบาๆพอเขานึกขึ้นมาได้ว่าแม้ว่าน้องสาวของเขาจะอ่อนแอ แต่รูปลักษณ์ของนางกลับดีมาก จึงไม่ถือสาหาความพวกเขาอีก ข้ารู้ว่าน้องสาวของข้าหน้าตาดี แต่ต่อให้นางจะหน้าตาดีอย่างไร นางก็เป็นน้องสาวของข้า และเป็นคู่หมั้นของรัชทายาทเกี่ยวอะไรกับพวกเจ้าด้วย หากพวกเจ้ามีใจชื่นชมก็คอยดูอยู่ห่างๆหรือว่างนักไม่มีอะไรทำก็อธิษฐานต่อเทพเซียนพระพุทธเจ้าให้น้องสาวของข้าแต่งงานอย่างราบรื่น มีลูกเร็วๆมีอายุยืนยาวก็พอแล้ว เป็นผู้ชายต้องรู้จักใจกว้างอย่าได้ทำเรื่องลับๆล่อๆแบบนั้นเซี่ยผิงกังเอ่ยเสริม คำพูดของเซี่ยผิงกังในเวลานี้ทำให้เมิ่งจีฟังผู้ซึ่งอิสระเสรีมาโดยตลอดต้องหน้าแดงด้วยความอับอาย คนอื่นๆเองก็รู้สึกไม่ต่างกันพวกเขาหันไปมองหน้าเซี่ยเฉียว และอยากจะพูดออกมาว่าตนเองถูกปรักปรำ แต่ต่างก็รู้สึกหน้าซีดพูดไม่ออกกันไปหมด ใช่แล้วเพราะหน้าตาแบบนี้ของแม่นางเซี่ยนั่นแหละที่ให้คนที่ได้มองรู้สึกจิตใจไม่สงบ บางทีตลอดทางที่พวกเขาผ่านมาเมื่อครู่นี้ก็คงจะมีคนไม่น้อย ที่คิดว่าพวกเขาสะกดรอยตามนางด้วยใจสกปรกก็ได้ พวกเราไม่ได้พวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้สึกจนใจ เซี่ยเฉียวหน้าตาดีก็จริงแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เบื่อชีวิตนี่ และพวกเขาจะไปอยากชื่นชมผู้หญิงของรัชทายาทได้อย่างไรกันเล่า ไม่ได้เซี่ยผิงกังเอ่ยด้วยความรังเกียจลูกผู้ชายทำอะไรเปิดเผย อึกอักลังเลอย่างนี้ใช้ไม่ได้แม้ว่ารัชทายาทจะรักใคร่ทนุถนอมน้องสาวของข้า แต่ก็ใช่ว่าจะอภัยให้พวกเจ้าไม่ได้เพราะถึงอย่างไรน้องสาวของข้าก็หน้าตาดีขนาดนี้ ใต้หล้านี้มีคนหลงไหลนางเยอะแยะไปพวกเจ้าแค่ไม่กี่คนนี้ไม่นับเป็นอะไรหรอก เซี่ยเฉียวไม่ได้เขินอายหน้าแดงแต่อย่างใดนางยังพยักหน้ารับอย่างหน้าไม่อายเป็นเช่นนั้น เมิ่งจีฟังรู้สึกว่าตนเองตาบอดไปแล้ว ท่าทางไร้ยางอายของเซี่ยเฉียวเช่นนี้อาจจะให้นางอยู่ดีมีสุขในจวนรัชทายาทก็ได้ ยังมีพี่ชายใหญ่ของตระกูลเซี่ยผู้นี้อีก เขาเป็นคนหน้าด้านและไร้ยางอายที่สุด พวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้สึกจนปัญญาในที่สุดก็ทำได้เพียงแต่เอ่ยออกมาอย่างอึดอัดกับข้องใจ อืมต่อไปพวกเราจะอยู่ให้ห่างแม่นางเซี่ยไว้ หากไม่ให้พวกเขาพูดอย่างนี้แล้วจะพูดอะไรได้อีก จะให้ชกต่อยกับเซี่ยผิงกังอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่าพวกเขาคุยโวต่อให้พวกเขามีมาอีกสิบคนก็ยังไม่น่าที่เอาชนะเซี่ยผิงกังโจรร้ายผู้นี้ได้ แม้จะมีคนมากมายดูถูกภูมิหลังของเซี่ยผิงกัง แต่พวกเขาก็ต้องยอมรับว่าเซี่ยผิงกังเป็นคนที่เคยต่อสู้ในสนามรบมาก่อน เขาแข็งแกร่งอย่างกับวัวควายแค่ตบทีเดียวก็ทำให้พวกเขาเป็นลมสลบไปได้แล้ว เมิ่งจีฟังไม่เคยดูถูกตัวเองแต่เขาก็รู้ว่าการทะเลาะกับเซี่ยผิงกังนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลย วันแต่งงานของรัชทายาทกำลังจะมาถึงในไม่ช้า พวกเขาไม่ควรที่จะยุ่งเกี่ยวกับตระกูลเซี่ยมากเกินไปในเวลานี้ พวกเขาจึงยอมรับความขี้ขลาดของตนเองแต่โดยดีจากนั้นเซี่ยผิงกังจึงได้พยักหน้าให้พวกเขา เช่นนั้นก็เอาเถอะพวกเจ้ากลับไปได้แล้ว เมิ่งจีฟังขบกรามอย่างอึดอัดใจ เขาโตมานานขนาดนี้แล้วนอกจากตอนที่เขาต้องเสียหน้าต่อหน้ารัชทายาทก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไม่มีใครทำให้เขาโกรธได้มากเท่านี้อีกแล้ว พวกเขาทั้งหมดต่างก็ให้เมิ่งจีฟังเป็นผู้นำเวลานี้แต่ละคนจึงทำตามเมิ่งจีฟัง เขาแค่นเสียงออกมาเล็กน้อยไป พอเมิ่งจีฟังพูดจบคนอื่นๆก็บังคับหัวม้าจากไปอย่างน่าอับอาย พวกคุณชายบ้านรวยเซี่ยผิงกังออกอาการอิจฉาเล็กน้อย บอบบางนุ่มนิ่มหากข้าเป็นสิงโตข้าจะกินพวกเขาทั้งเป็น เซี่ยเฉียวเม้มปากนางไม่คิดที่จะพูดเรื่องโหดเหี้ยมเช่นนั้นกับพี่ชายใหญ่ แต่กลับพูดขึ้นว่าคุณชายเมิ่งผู้นั้นจะมีเคราะห์เร็วๆนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ